สมปองน้องคนงาม
สม น้อง
ชื่อคูณ
สู้คือน้องคำคูณ
ครบแล้ว ครบแล้ว
ทุบแล้วห้ามเลยเย้
แหม ครบแล้ว
มาตรการเล่นแค่นี้
จำพ่อแล้วยังสวยงาม
โอ้ดูดิมีแสงอารามมา
เออคุยกับรถหนังวันนี้นะ
เราตามจอกเลยฮะชนแล้วเราได้นำมา สวัสดีทุกคน วันนี้ Kook on Tour อะไรเนี่ยโตอย่างไรเนี่ยไอ้กวกระเตียฮะฮะต้นบ่ต้นบ่เนี่ยนี่อ้นบ่หนูอ๋อเบื้องหน้าตัวน้อยโหดอยู่ย่ำอย่างไรนะบายดีเนาะยางแซบอยู่นะโอ้ไม่มีเนื้อให้ค่อยกินแล้วอายเออซื้ออย่างใหญ่กว่าผม
วันนี้พี่กุ๊กใจดีอีกแล้วนะครับ ระหว่าง